ฮัลโหลวันนี้เราจะมาทำปีกไก่ ทอดค่ะ ทอดน้ำปลาก่อนอื่นต้อง ล้างไก่ค่ะ ใส่เกลือค่ะ ล้างกลิ่นคาวกลิ่นเมือกออกค่ะ แล้วก็ขย้ำขย้ำค่ะ แล้วก็แช่ไว้สักพัก แล้วก็มาล้างอีกน้ำค่ะ ก็ปีกไก่ของเราก็มาล้างอีกน้ำค่ะ ขยำขยำ ก็ถือว่าสะอาดแล้วค่ะ โอเค ล้างเสร็จแล้วเราก็มาตัดปีกไก่นะคะ ปีกไก่กลางค่ะ ก็มาทำเละเป็นสอง เป็นตะเกียบค่ะ แบ่งออกเป็นครึ่งอย่างนี้ค่ะ แบ่งออกเป็นสองชิ้นอย่างนี้ค่ะ โอเค ได้แล้ว ตัดต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้เป็นสองชิ้นอย่างนี้ นี่ค่ะ เสร็จ ตัดเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้เราก็จะมาหมักใช้น้ำปลา น้ำปลาค่ะ สองช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ให้มันสีสันค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พี่ทัศน์จะ ป้าทัดจะใส่พริกไทยหน่อยหนึ่งค่ะ โอเค แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เพื่อตัด ตัดความเค็มค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็หมักไว้ค่ะ นี่ค่ะ หมักไว้ประมาณสามสิบนาที แล้วก็มาทอดได้เลยค่ะ อ๋อ ป้าทัดลืม ใส่แป้งทอดกรอบด้วยค่ะ แป้งโกกิค่ะ ใส่แป้งโกกิทอดกรอบนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำก็เทใส่เลยค่ะ อืม ใส่พอให้มันติดกรอบนิดหน่อยค่ะ ใส่แค่นี้ไม่เยอะค่ะ ประมาณ โอเคค่ะ พักไว้สามสิบนาทีแล้วเราก็มาทอดกันค่ะ โอเค เราจะทอดแล้วนะคะ ทอดไก่ค่ะ หมักไก่ครบสามสิบนาทีแล้วมาทอดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ค่ะทอดกันเลยค่ะปีกไก่ใส่เลยค่ะ ดำลงไป เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ อืมหอมมากเลยขนาดยังเพิ่งลงกระทะยังหอมขนาดนี้ แล้วสุกจะขนาดไหน ไฟปานกลางนะคะอย่าแรงมากเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุกค่ะ เราก็ค่อยเคี่ยวไปค่ะ เก็บไว้ อันนี้ก็เอาไว้ทอดต่อค่ะไอ้นี่ปีกบนค่ะ ไอ้นี่ปีกล่างค่ะเดี๋ยวป้าทัดเพิ่มทอด กับข้าวเหนียวโอ้ยคงจะแซ่บเนาะโอ้ยนัว พูดมาแล้วก็หิวเมื่อไหร่ <laughs> รออีกแป๊บเดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะปีกไก่ของเรา เริ่มจะเหลืองแล้วค่ะ ทอดไฟปานกลางนะคะอย่าใช้ไฟแรงค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุกค่ะ ไก่แล้วเริ่มเหลืองแล้วนะคะไก่ปีกไก่ทอดแล้วเริ่มเหลืองแล้วค่ะ นี่น่ากิน นี่ไก่ของเราก็เหลืองแล้วนะคะนะอืม ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ไหน เหลืองแล้วค่ะ โซ่ไก่ของเราสุกแล้วค่ะ จะเตรียมจัดจานเลยค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบกันตอนคลิปกินค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ป้าทัดด้วยนะคะ ช่องป้าทัดthatawan channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวยนะ น่ากินมากค่ะ ก็เอากินคู่กับ อืม อืม อืม